มีคนตกน้ำ ไม่ต้องตกใจ ตีขาไว้ เรามาช่วยแล้ว
รอนิดนึง พร้อมไหม ชี้ไว้ชี้ไว้ ไอคนที่ตกน้ำก็จะได้รู้ว่าเราทำไมคะเรากำลังจะช่วยหนึ่ง สอง สามโยน โยนเลย โยน ลากมา
งอขางอ
นะคะตอนแรกขาเราทำไมขาเราตึงใช่ไหมก็งอมาเรื่อยๆ
จับข้อแขน
จับไว้
แล้วก็ถามเพื่อนเหมือนเดิมขึ้นเองได้ไหม
ได้ไหม ไม่ได้ทำยังไง
ทำท่าไว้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  อ้าวไอ้นี่ชนะไป ไอ้นี่ชนะไป นี่ชนะไป ทำท่าอะไร ทำท่าเนี่ย ต่ออะไรตรงนี้ลูก อ้าวอันนี้ก็ต้องแพ้ดิทุก ทำท่าไว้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  อ้าวไอ้นี่ชนะไป ไอ้นี่ชนะไป นี่ชนะไป ทำท่าอะไร ทำท่าเนี่ย ต่ออะไรตรงนี้ลูก อ้าวอันนี้ก็ต้องแพ้ดิ
ตีขาไว้เรามาช่วยแล้ว บอกเพื่อนว่าอะไรตีขาไว้ตีขาไว้เราชี้เพื่อนแล้วถูกไหมแสดงว่าเราทำไมเราลบเป้าหมายแล้ว ถึงเวลาเราโยนบอกเพื่อนว่าจับเชือกไว้เราโยน โยน
จับเชือกไว้จับเชือกไว้ จับเชือกไว้
ถูกต้องมันก็ไม่เกี่ยว มันก็ไม่เกี่ยว เกี่ยวตูดซ้ายเกี่ยวตูดขวาร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงไปได้ถูกพับไปได้ถูกพับมันก็ไม่เกี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวเกี่ยวตูดซ้ายเกี่ยวตูดขวาร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงเอาไปเลยเกี่ยวไม่เกี่ยว เกี่ยวตูดซ้ายเกี่ยวตูดขวาร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง อาจารย์มาไหมเนี่ย ลูกลูกผู้หญิงอ่ะเอาคนแพ้อย่างเดียวลูก เอาลูกประธานลูก ประธานลูก เอาไม่มีคู่หรอ อะไรครับ อะไรเธอ ก็หาที่คนแพ้ที่นี่ เพราะเธอเดี๋ยวแพ้หรือชนะ แพ้ก็ไปเอาชนะนี่ไป เนี่ย
พร้อมไหมพร้อม อ้าว คนช่วยผู้ประสบภัยต้องพูดว่าอะไรช่วยอะไร หนึ่งสองสาม เอาใหม่ผู้ประสบภัยไม่ได้ยินเลยอ่ะช่วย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  ช่วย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  มีคนตกน้ำ ไม่ต้องตกใจ ตีขาไว้ เรามาช่วยแล้ว ย่อตัวลง หนึ่ง ออกเลยชี้ด้วยดิชี้ด้วยดิชี้ด้วยจะช่วยใครชี้ไว้ หนึ่ง สอง สามอ้าวหยุด
นั่งลงครับคนไทย ทำการปลุกเรียกเริ่ม ยกมือขวาขอความช่วยเหลือ เริ่ม ประเมินการ2 3 4 5 6 7 8 9 10 21 22 2 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 90 91 92 93 94 95 96 97
ไฟเขียว ไฟแดง เหนื่อยไหม ดูดิขนาดตัวเราอยู่บนฝั่ง แล้วขายแค่ในน้ำเราตีแค่เลยเหนื่อยเลย เห็นไหมครับเราบอกแล้วการว่ายน้ำมันเหนื่อยไหม เหนื่อย
ดังๆดังๆไม่ต้องตกใจ ตีข่าวไว้ เรามาช่วยแล้ว
ไม่ได้ครับสองคน
โอ้ยจมน้ำเลยล่ะ
ใจเรา
ต้องดมจริงให้เด็กดู
จับมือ ไว้จับมือไว้ โอเคตบมือเก่งมาก สาวข้างตัวข้างหลัง ย่อนิดนึงแล้วก็ชี้ไปที่ครูชี้ว่าไง ช่วยอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำดังๆไม่ต้อง ตีขาไว้เรามาช่วยแล้วเล็งไว้หันไปอ่ะนะ หนึ่ง สอง สามโยนทำไมโยน
สาวเลยลูกสาวเลย
ไอ้มุกดัง ดัง
ไม่ต้องตกใจ ตีข่าวไว้เรามาช่วยแล้ว ย่อนิดนึงเอานะหนึ่งนะ สองเล็งไว้อ่ะสามโยน จับหน่อยเอานะนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
สาวเชือกมาเลย
นี่นั่งข้างเพื่อนลูก แล้วดึง ดึง ดึง ดึงไปดึงปล่อยเลยดึงปล่อยเชือกดึงปล่อยดึงปล่อยเลยลูกข้างตัวข้างตัว ไปดึงไป
จับจับ ได้ไหม
เอาจับแข นจับแขนเร็ว จะถามว่าไงลูกดึงเข้าไปดึงเข้าไปแล้วจับ ดึงแขนนี่ดึงแขนนี่ ดึงแขนเข้าไปแล้วจับว่าไงลูก จับว่าไง
อ่า โอเค
ไปเลย ไปเลยลูกไม่ต้องกลัวครูรออยู่ ตีขาตีขา เอาท่าหมา มาก่อนเห็นไหมครับ พุ่งมาก่อนปึ๊บเมื่อเหนื่อยแล้วขึ้นมาหายใจเข้า แล้วก็ตีขานะครับ แต่ถ้าไม่ไปก็ใช้มือช่วยตีเป็นท่าหมาดูมือครูท่าหมาต่อท่าหมาท่าหมาเราสามารถที่จะเงยหน้าเพื่อหายใจเข้าได้แล้ว
เขย่าน้ำเยอะเขย่าก่อน
นั่นแหละ นั่นแหละ คนนั้นนั่นแหละ ชี้ไปเท้าไปข้างหน้า ตีแรงอีกแรงอีก แรงอีก ขาอย่างงอขาอย่างงอ เอาปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า เราไม่ได้เดินเราตีน้ำอยู่เราไม่ได้เดิน ขย่งเท้าอ่ะขย่งเท้าปลายเท้า พอ ไปเลย ไปเลยลูกไม่ต้องกลัวครูรออยู่ ตีขาตีขา เอาท่าหมา
อ่า
เก่งมากเก่งมาก
อ้าวไป สวยงาม
ปล่อยลมออกหายใจเข้า
นี่ยังไม่ครบเลย ยังไม่หมดเวลาเลยครูลองบอก เดี๋ยวค่อยคุยผู้ปกครองเดี๋ยวค่อยคุยนะครับให้เด็กรอก่อนจะได้ฝึก
ดีๆไม่ต้องแฝงน้ำลูกหน้าเงยหน้าขึ้นอีกเอาตาพ้นน้ำ
เหมือนนอนอยู่ที่นอนที่บ้าน
ไม่แฝงไม่แฝงปล่อยลอยธรรมชาติ
สถานการณ์จริงๆนะครับเราไม่ได้ลอยเพียงแค่ 2-3 นาทีนะครับเพราะเราจมน้ำฝึกการลอยตัวนานๆเพื่อรอการช่วยเหลือ
ไม่ต้องเก่งนอนอยู่เฉย นั่นแหละ ดีมากลูก ขยันมือมึงเกินตา
มาก่อนนะครับ พุ่งมาก่อนปึ๊บเมื่อเหนื่อยแล้วขึ้นมาหายใจเข้า แล้วก็ตีขานะครับ แต่ถ้าไม่ไปก็ใช้มือช่วยตีเป็นท่าหมาดูมือครูท่าหมาต่อท่าหมาท่าหมาเราสามารถที่จะเงยหน้าเพื่อหายใจเข้าได้แล้ว นั่นแหละนั่นแหละ คนนั้นนั่นแหละ ชี้ไปเท้าไปหน้า ตีแรงอีกแรงอีก แรงอีก ขาอย่างงอขาอย่างงอ เอาปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า เราไม่ได้เดินเราตีน้ำอยู่เราไม่ได้เดิน ขย่งเท้าอ่ะขย่งเท้าปลายเท้า พอ
เขย่าน้ำเยอะเขย่าก่อน
ปล่อยลมออกหายใจเข้า หายใจเข้า ปล่อยลมออก นี่ยังไม่ครบเลย ยังไม่หมดเวลาเลยครูลองบอก เดี๋ยวค่อยคุยผู้ปกครองเดี๋ยวค่อยคุยนะครับให้เด็กรอก่อนจะได้ฝึก
ดีๆไม่ต้องแฝงน้ำลูกหน้าเงยหน้าขึ้นอีกเอาตาพ้นน้ำ
เหมือนนอนอยู่ที่นอนที่บ้าน
ไม่แฝงไม่แฝงปล่อยลอยธรรมชาติ
สถานการณ์จริงๆนะครับเราไม่ได้ลอยเพียงแค่ 2-3 นาทีนะครับเพราะเราจมน้ำฝึกการลอยตัวนานๆเพื่อรอการช่วยเหลือ
ไม่ต้องเก่งนอนอยู่เฉย นั่นแหละ ดีมากลูก ขยันลืมเหมือนเกินตา
ใกล้ใครดูคนนั้น เงยหน้าเยอะๆนะครับครูเขาจะเงยหน้าหูจมน้ำนะครับจะกั้นไว้ แบบนี้นะครับ โอเค ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าหูลูกเดี๋ยวก็ออกได้ ถ้าไม่เงยหน้าจมูกจะจมน้ำหายใจเข้าไปฮุบอากาศไว้ แล้วกั้นไว้ เงยหน้า เงยหน้าเงยหน้า
หายใจเข้ากั้นหายใจออกมา น้ำเข้าหูสองข้าง เงยเงย
ต้นต้องทำได้เพื่อนต้น
ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าหู
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
หายใจแอนหน้า แอนอกแอนหน้า
อ่า
เก่งมากเก่งมาก
อ้าวไป สวยงาม นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ นิ่งไว้ หนูเก่งเลย
อย่าว่ายน้ำลอยตัวให้ลอยตัว มันไปอยู่ฝั่งที่ โอเค ก่อนที่จะไปท่าตัดไป หายใจเข้าไปลึก
ตี1 2 3 4ไป1 2 3 4ไปอย่ากดเพื่อนลูก ไปเรื่อยนับไปตีไปดี ดีเก่งมากดี ดี เก่งดี สองครั้งลง สองดี สาม ดีมีคนลูบหน้า จาก3 ครั้งไป5 ครั้ง เอาแต่ถ้าลูบหน้าเดี๋ยวเอาเพิ่มเรื่อยๆนับปล่อยไปเลยลูก ปล่อยไปเลยคุณต้องตีขาคู่ปล่อยไปเลย เรียกลอยมาเงี้ยครับลอยมาเอาหมดแล้วเป่าลมยืนรวบแขนเป่าลมแล้วยืนโอเคจำได้ไหม